ครับวันนี้เดี๋ยวจะพามาดูระบบน้ำในสวนนะครับ ผมว่าเป็นยังไงนะครับ นี่เลย ก็จะเป็นการปั๊มน้ำนะครับ มาตามท่อ นี่นะครับ แล้วก็ไหลมาลงที่สระน้ำนะครับ นี่ครับทางนี้ มาดูนะครับสระน้ำอยู่ด้านนี้ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก็ปลูกต้นไม้ไปแล้วบ้างนะครับ มาดูครับ นี่ครับ เป็นโซลาร์เซลล์หมดเลยนะครับ อันนี้คือน้ำไหลออกมาเข้าสระทางนี้นะครับ นี่นะสระกว้างนะครับ แล้วก็มีด้านนี้นะครับ เป็นพักน้ำสำหรับไว้ใช้นะครับ ไว้ใช้ก็มีกองนะครับ มีกองน้ำไว้ใช้มีห้องน้ำนะครับ อันนี้ด้านนี้นะครับ โอเค นี่เลยครับสระน้ำนี่นะครับทางนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับเพิ่งลงต้นไม้ไป เร็วๆนี้นะครับเมื่อเช้านี้ ก็ลงไว้ริมขอบสระ ริมขอบสระนะครับ เดี๋ยวพาเดินไปดูลำธารกันว่ามีอะไรบ้างครับ ไปดูกันโอเคฝั่งทางนู้นก็จะเป็นลำธารธรรมชาติครับ ก็มีการขุดลอกนิดหน่อยนะครับ ในช่วงนี้ให้ลำธารมันมีน้ำไหลมานะครับ เดี๋ยวพาไปดูนี่ลำธารนะครับ นี่ครับ ธารอยู่ด้านนี้นี่ครับลำธารลำธารยาวไปถึงที่เลยครับที่ ครับเป็นภาพมุมกว้างๆนะครับผมลำธารก็มาถึงนี่ นะครับสำหรับทำ นี่เลยนะครับ รอบขอบสระก็ น่าสนใจทีเดียว